กินข้าวนำกันครับ กินข้าวเช้า เดินทางครับผม หาเงินหาทอง คันบ่ออกจากบ้านบ่เห็นด่านแดนไกลพี่น้องเอ้ย คันบ่ไปฮ่ำเฮียนก็บ่มีความฮู้ครับผม กินข้าว กองทัพต้องเดินด้วยท้อง พี่น้องเอ้ย ผัดกะเพราไข่ดาวมื้อนี้ มันทอดเป็นหน่วยเอิ้นว่าไข่ดาวพี่น้อง มันตีมุ่นเอเล่ไปทอดเอิ้นว่าไข่เจียว นี่แหละ คันใส่มานึ่งเป็นหน่วยเอิ้นว่าไข่ต้ม เอิ้นต่างคนต่างเอิ้นมือกัน เตรียมตัวจะเดินทางครับ แมงวันก็ได้กินแล้วบ่นะ ข้าว ขายปลาหมึก อยู่หม่องเฮ็ดการเฮ็ดงานครับ ยามมื้อเช้า ย่างก็ขายครับ ควายก็เลี้ยง โคกหนองนาก็มีครับ โมเดลปล่อยปลา ปลาเข็ง ปลาเข็งใหญ่ มีตัวอ้วนเท่าฝ่ามือจักหน่อยนี่ ล้อมฮั้วไว้สิปล่อยกบ ปล่อยจัก 5,000 ตัวนะครับ กบอยู่นี่ <laughs> ผู้ใดอยากจักหน่อยมาเบิ่งเอาเด้อครับ อยากได้อยากอะไรทำเอา มักหยังเฮ็ดเอาพี่น้อง สิเว้าพื้นให้ฟังบัดนี้ เรื่องหมู่หนึ่งบัดนี้ หมวดนักการเมืองเนาะ ตั้งแต่ท้องถิ่นนี่เลย ขึ้นไปตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้าน อบต. ขึ้นไปเลย ยามเพิ่นมาหาเสียงเนาะ ยามเพิ่นมาหาเสียง สวัสดีครับผมพี่น้อง เพิ่นยกมือ เทิงนบเทิงไหว้เทิงคลานมา คลานมาพี่น้องเอ้ย คลานมา <laughs> สวัสดีครับ พอมาฮอด พอมาแล้ว ขอเสียงหน่อยครับ ขอผู้นั้น ขอผู้นี้ เฮ็ดแต่ละตน แต่ละตน พอเพิ่นได้เป็นบาดนี้ เพิ่นสิหูตึง ตาก็สิบอด บ่ค่อยเห็นไผ ย่างกอดอกพี่น้องเอ้ย อัน ถ่ายแต่สวัสดีก่อน เฮาสิเอิ้นท่าน ท่าน เพิ่นก็เพียมือเพิ่นยังสวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> บัดหาเสียงสวัสดีครับอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ได้เป็นแล้ว สวัสดีครับ หูตึง เปิ้นไผก่อน ถามให้เฮาทักก่อนพี่น้อง เว้าเรื่องหมวดฮอมัน หมวดฮอ หมวดฮอนำงานโต๊ะจีนเนาะ หมวดฮอนี่สิแม่นครู หมวดครู หมวดพยาบาล หมวดนี่บ่พ้นหมอซุนี่ดอกพี่น้องเอ้ย แต่กี้เป็นโรงเรียนเนาะ อันยามมีโต๊ะจีนก็จัดโต๊ะจีน มันก็สิมีเป็ด เป็ดพะโล้ตัวหนึ่งเห็นบ่ล่ะ มันก็เหลืออยู่ อยู่ในกล่องเนาะ บ่มีไผกินจักคน บ่มีไผกินจักคน เฮาก็จอบเบิ่งนั่นบ่พี่น้อง เพิ่นก็สิเอิ้นกันบังๆ กันแม่นบ่ หมวดครูแม่นบ่ กวกกวกกวก ลงกระเป๋า <laughs> หาม ผู้หนึ่งจากสกินอื่นน้ำลายเอียกเอียกอยู่ <laughs> ตาย พี่น้องครับ อ่ะ สุขสำบายดีคือเก่านะครับเด้อ ส่ำนี้ มื้อนี้แหละครับ ส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ